ครับจากช่องจ่าใจ M1 วันนี้สถานนี้ตอนนี้เวลานี้ พามาเยี่ยมมายายนิดหน่อยครับผม
อืม
ครับหลานน่าจะกรุงเทพครับ
อืม
สมุทรสาคร
อืม
ซ้ำลูกนะพวกผมก็ได้เลี้ยงไว้ตรงนึงก็ได้
เออก็จะตัวเจ้าเป็นผู้เลี้ยงมา
มันสมควรเอิ้นผมพ่ออะไรก็พ่อใหญ่นาดเด้
เอ
อยู่กับผมผมเลี้ยงกับมือ
อ เออก็ซั่นตัวก็เลี้ยงไปตลอดว่าผู้ยังมีชีวิต
ปกไว้มันก็บ่เห็นได้ดอก
อืม
ไปหม่องไม่บ่คือหม่องนี้เดี๋ยวบ่คืออยู่กับผมนะจะบอกให้
บ่แล้วอืมมันสิคือเลี้ยงมาแต่แบบแต่เกิดพุ่นเนาะอืม
แม่น
เลี้ยงมาแต่เกิดพุ่น
พุ่นมีแต่ผู้งามเงินค่าดอยเป็นล้านเด้อเอาเด้อ
นั่นแหละคันมันเป็นเวียกคือแต่มันบ่เป็นเวียกติล่ะ ต้องจังว่ากำลังสอนอยู่นี่ให้นึ่งข้าวกินเองให้กินแล้วนี่
ส แม่นน้องนึงอะสบายโพดบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ซักซักผ้าซักแพรให้มันเป็นครูตันก็ได้บ่เฮ็ดซักถ้วยล้างจานบ่เป็นเด้
นั่นแหละ สอนอยู่นี่ ให้ไปเก็บกวาดให้ไปเก็บกวาดเฮียนอยู่อยู่นี่
เออ สอนนะครับแม่ใหญ่ครับ
ก็สอนตัวมาอยู่นำแม่ใหญ่
บ่แม่นเทวดามาเกิดเด้เฮาทุกข์มาก่อนเด้
เออเทว เทวดามาเกิดก็เฮ็ดคือกันเฮาบ่ทันมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านอืมถ้าเฮาใหญ่แล้วเฮามีเงินเดือนจ้างคนเป็น
แม่น ผมไปกันเด้อ
อืม
ออกเราออกตรวจไปซั่นล่ะ
ทำหน้าที่ทำหน้า